อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้มาอยู่กับผมในช่องเป็นแค่เด็กล่าฝันนะครับวันนี้ผมจะมาเลี้ยงวัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันนี้สำหรับผม วัวผมชื่อไอ้ดำนะครับ ใครจะดูว่าวัวผมคือตัวไหนลองมาดูครับเป็นเด็กเป็นเด็กเกษตรต้องเลี้ยงวัว ใช่ไหมนะครับทุกคนใช่ต้องใช่อยู่แล้วทุกคนทุกคนต้องมีวัวด้วย ไม่ใช่ผมคนเดียวถ้าทุกคนมีวัวแน่นอน ยอดเลยนี่ไอ้ดำผม อยู่ ดิแกะดิแกะแปลว่าอะไรอะแกะเออจำไม่ได้แล้วเออเดี๋ยวผมจะเล่นวัวก่อน ไปที่อื่นก่อนให้มันกินหญ้าที่อื่นสถานที่อื่นไม่อยากให้มันอยู่ที่นี่ตลอดไปมันไม่เหมาะมันต้องไปที่อื่นก่อนโอเค วันนี้ผมจะพาวัวของผมไปกินหญ้าวันนี้ผมกินข้าวแล้วแต่ผมจะจะพาวัวผมไปกินหญ้าเหมือนกันให้มันอิ่มให้มัน รู้ว่า เจ้าของมันรักแค่ไหน ตามไปเลยครับ ดูตาวัวของผม ไอ้ดำไอ้ดำ ให้มันกินหญ้าด้วยอย่าปล่อยให้มันอยู่กับที่มันไม่ได้ครับมันต้องพาไป กินหญ้าที่ในสวนยางในสวนทุเรียนประมาณนั้น แต่ ดำ ผมอยากบอกว่าทุกคน ก็เป็นเด็กสวนเหมือนกันแต่ผมเองก็เป็นเด็กสวนเด็กเกษตรเด็กเรียนเกษตร แต่ผมผมเองก็เรียนไม่เก่งเท่าไหร่แต่มีความสามารถที่ อยากทำความฝันของตัวเองให้ได้ ไม่ใช่ว่าเรียนไม่ได้แต่ทำความแต่ทำความฝันไม่ได้ มันต้องได้อยู่แล้วแหละ ความฝันนี้มันมีจุดอ่อนและมันมีจุดแข็ง ถ้าเรามีจุดอ่อนเราต้องแก้ไขว่าจุดอ่อนคืออะไร และจุดแข็งคืออะไรของเราเป้าหมายของเราคือ อยู่ยังไงก็ได้ ให้ได้ช่วยเหลือคนและให้ได้ช่วยเหลือครอบครัวของเราให้ได้ที่สุดมากที่สุด ไม่ใช่ อยู่คนเดียวแล้วมีความสุขแต่ไม่เคยช่วยเหลือคนอื่นมันไม่ได้ครับมันต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับใช่ไหม ทุกคนก็เหมือนกัน ใครที่มีพ่อแม่ลำลำบากใช่ไหมต้องช่วยเหลือด้วย ไม่ใช่ว่าให้แม่ตัวเองลำบากตลอดเวลามันไม่ได้ครับ คนรอบข้างก็เช่นกันนะครับใช่ไหมไม่ใช่ว่าคนรอบข้างแล้วลำบากแต่เราไม่ช่วยมันไม่ได้ครับมันต้องช่วยอยู่แล้วเพราะว่าคนรอบข้างนี้มันสามารถจะช่วยเราได้ในขณะที่เรามีความจำเป็นอะไร ถ้าเราไม่สบายเกิดขึ้นล่ะใครจะช่วยเราอย่างเช่นแม่เราขับรถไม่ได้ แต่มีคนข้างๆบ้านมาช่วยเราได้นะ ไม่ใช่ว่าคนข้างบ้านไม่ช่วยเราแน่นอนคนข้างบ้านต้องช่วยอยู่แล้วยกเว้นคนข้างบ้านขี้อิจฉาเราไม่อยากช่วยเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเรารวยแล้วทำไมไม่ไปไม่ไปเองล่ะอ่าอย่างนี้มันไม่ได้ครับมันต้องช่วยอยู่ใช่ไหมอย่าเป็นคนดีอย่าเป็นคนดีต้องต้องเป็นคนดีให้สุดอย่าเป็นคนชั่วอยู่ลำบากมากถ้าเป็นคนชั่วนี่มันอยู่ลำบากมากใช่ไหมทุกคนไอ้ดำผอมมากไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กวันนี้ไอ้ดำได้เจอแพะตัวสีดำนะครับนุวิ่งอยู่เห็นไหมเห็นไหมวิ่งอยู่ไอ้ดำมันกลัวไม่รู้ว่าไอ้ดำมันกลัวทำไมเออไอ้ดำกินหญ้าแล้วกลางทางไม่ทันจะไปเอาที่มันหิวเอามีแพะสี่ตัวมาตามครับไอ้ดำมันกลัวแพะแพะแพะฮะ Apa? Ya patah dingin dah. Apa? Ada ha? Hak jimbo. Ha? Ha? Dia lemu dah. Amak lemu dah tu. อ๋อตะกี้มีคนเรียกอยู่คนที่เลี้ยงแพะมันบอกว่าตามะตามมินที่นั้นได้ไหมมันบอกว่าเราบอกว่าได้แหละเพราะว่าต้นยางมันสูงแล้วไม่เป็นไรนะต้นถ้าต้นยางเตี้ยนี่ตามะไม่ได้อะใช่ไหมทุกคนตอนนี้ถึงจุดที่หมายแล้วที่ปลูกหมักที่ไม่ไผ่แล้วอีกกะdi kayu kayu buluh ha lemung tamak siap tu tapi yo gau gatal ya letih jalan jauh jalan empat lima batu oh jauh มันเดินทางไกลมากประมาณห้ากิโลหกกิโลโอ้ยกี่หกโอเคโอเคตอนนี้ถึงที่หมายแล้วที่มันจะกินหญ้าต่อแล้วก็เราจะกลับบ้านก่อนไปเอาเครื่องตัดหญ้าไปเอาหญ้าให้มันกิน คืนนี้โอเค โอเคทุกคนโอเคไปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดือดด้วยอ่ะมันเดือดด้วยไอ้ลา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